ก่อนประกาศโสด ย้อนฟังคลิปแพท ณปภาพูดถึงสิ่งที่แฟนหนุ่มรุ่นน้อง พีชานนท์ ทำให้ตอนเริ่มคบกันก่อนประกาศโสดกลางรายการ จากกรณีแพท ณปภาประกาศโสดกลางรายการหลังมีดราม่าแฟนหนุ่มรุ่นน้อง พีชานนท์ขอเช็คโทรศัพท์โดยในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองล่าสุดสาวแพทได้กล่าวว่าสรุปให้เลยตอนนี้โสดทำเอาสะดุ้งทั้งรายการเลยทีเดียว ทั้งนี้หากย้อนไปฟังสิ่งที่แพท ณปภาพูดถึงพีชานนท์ในรายการซานิเบาได้เบาโดยเผยช่วงหนึ่งในรายการว่าความรักที่ผ่านมาแพทผ่านความรักมากแล้วหลายรูปแบบตั้งแต่ที่เรียกว่าไฮโซจนคนบ้านๆจะเอารถอะไรแพทนั่งมาหมดแล้ว ตอนแรกก็นั่งรถเฟอร์รารี่อยู่ดีๆแล้วไปนั่งเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจากไฮไฮแล้วมาเลือกเบเบ เพราะใจล้วนๆใจมันบอกว่าใช่ก็ไปเลยและมันก็ทำให้แพทรู้ว่าต่อให้เป็นระดับไหนสุดท้าย ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีตอนที่คบไฮโซแพทก็ทำตัวไม่ถูกเพราะแพทเป็นคนบ้านๆเขาขอให้เปิดตัวทุกวันจนเรารำคาญคือเริ่มต้นคือแพทไปดูรายการหนึ่งทรงมันได้เขาเป็นเด็กเรืออยู่บนเรือยอชต์เขาทำอยู่ที่ภูเก็ตมันเหมาะกับนาฟแต่ได้เองคุยแล้วส่งรูปน้องให้เขาก็นิ่งก็เลยบอกว่าคุยกับเราก็ได้ ตอนแรกกะเอาไว้เป็น connection คุยไปคุยมาหนึ่งปีเฉยแล้วเขาก็ทิ้งงานที่ภูเก็ตมาอยู่กรุงเทพกับเราที่อยู่กับคนนี้นานเพราะเขาทำให้ทุกอย่างถ้าถอดกางเกงแพทออกจะเห็นว่ามีแผลกดทับเพราะเขาทำให้ทุกอย่างขนาดละเมออยากกินถั่วไรญี่ปุ่นเขาก็ไปซื้อให้ แพทเป็นคนที่ชอบคนง่ายแต่รักคนง่ายกับคนนี้สถานะก็ไม่ให้แต่เขาก็อดทนคือแพทไม่ได้ปิดไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแค่ไม่ได้เปิดถ้ามันจะใช่ก็คือใช่และนี่ไปดูหมอมาเขาบอกว่าแพทจะแต่งงานสองครั้งและเขามีหวังคิดว่าใช่แน่ๆและหลังๆแพทเป็นแม่ที่ไม่รู้ว่าลูกต้องใส่ชุดอะไรไปโรงเรียนเพราะเขาเป็นคนทำให้หมดเลยมีวันหนึ่งทะเลาะกันเลยบอกว่าจะดูแลลูกเองแล้วครูไลน์มาบอกว่าน้องเรสแต่งตัวผิดเพราะเราไม่จำแล้วไงว่าลูกต้องใส่ชุดอะไรและน้อยใจลูกมาก คือลูกชอบพูดชอบบอกเขาก่อนแพทไม่ชอบไม่ happy ก็บอกให้เขาบอกแม่แต่ที่ลูกไม่บอกเพราะแพทห่วงลูกไม่อยากให้ลูกมีแฟนตอนที่เขามาบอกว่ามีแฟนแพทน้ำตาคลอเรสก็เลยสนิทกับเขาแพทห่วงลูกมากไม่อยากให้ลูกคุยกับเขามากถ้าคุยมากแม่จะไม่คุยกับเขาอีกนะวันนี้แพทเลือกแล้ววันนี้มีความสุขแล้ว